ไม่เข้าใจโลกเลย กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเที่ยวกับธรณ์นะเหลือเวลาประมาณเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
ครับ
นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไป เที่ยวกันกับหนังสือเล่มนี้ครับ
ครับ
เหยียบย่างจางเจียเจี้ยหนังสือเล่มใหม่ของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับ เราคุยกันไปถึงเรื่องของการเดินทางเริ่มกันที่ฮ่องกงเซินเจิ้นกวางเจาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่จางเจียเจี้ยแล้ว ได้ดูโชว์ที่ว่าเป็นโชว์ที่ สุดยอดอันหนึ่งของโลกไปแล้วก็คือโชว์
จิ้งจอก
จิ้งจอก
เอาตายแล้วเราจะพูดเรื่องอะไร
อ้าว
โอเคโอเคมี
ไม่มีอะไรจะพูดละ เราดูโชว์จิ้งจอกไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แต่เท่าที่ผมเห็นตรงนี้นี่อันนี้อะไรเนี่ย หนังเสือขายกันในจีน
มีทุกที่ครับ
ตอนนี้ช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าต้น
อะไร
<laughs> สต็อกหมด โอเคหนังเสือสวยดีครับเดี๋ยวไปดู
แต่อันนี้ของปลอมนะอันนี้ของปลอม
ของปลอมเลยนะฮะไม่มีนะฮะ
ภาพพร้อมแล้วขึ้นมาเลยครับ เส้นทางที่เรากำลังจะไป
โอ้นี่เป็นเฟิ่งหวงเฟิ่งหวง
อ๋อนี่จะไป <laughs> จบแล้วนี่
ใช่กันสิเฟิ่งหวงเฟิ่งหวงเฟิ่งหวงดีนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดไปกันช่วงนี้เนี่ยก็ยังได้ใช้ถนนชนบทอยู่แต่ถ้าเกิดไปช่วงใหม่เนี่ย จะได้ใช้รถทางด่วนแล้วจุดนิดนึงครับ หยุด แต่ไปกับพี่เล็กมาที่จิวใจโกอยากให้
ถ่ายรูปมาปะ
วิดีโอเพียบเลยเดี๋ยวจะว่าจะมาต่อ เพียงแต่ว่าจะให้พี่เล็กอธิบายความว่าถนนไป แต่ก่อนจิวใจโกใน12 ชั่วโมง
มันอ้อม
เดี๋ยวนี้จีนเขาพอแผ่นดินไหวเสร็จแล้วจีนเขาฉุน
ตัดทะลุเลย
ตัดทะลุเขาทำอุโมงค์
มันทำทางด่วนนะมันไม่ใช่อุโมงค์แบบในอุโมงค์ในยุโรปนี่ผมจะเข้าใจไอ้อุโมงค์อย่างจีนนี่ผมไม่เข้าใจ
มันเป็นยังไง
มันเหมือนทางด่วนของเราอะ ตรงไปเรื่อยๆแล้วเจออะไรมันทะลุหมด <laughs> จริงๆมันเจออะไรถามพี่เล็กเลยมันเจออะไรมันทะลุหมดเม
มันไม่มีการเลี้ยวไปตามภูเขา
อ่า
ไม่มี
ตาม
มันเจออะไรมันทะลุหมดแล้วมันคนละอุโมงค์แยกกันนะคือขาไปอุโมงค์หนึ่งขากลับอุโมงค์หนึ่งแล้วในอุโมงค์เนี่ยอุโมงค์ยุโรปนี่เวลาผมขับรถผมต้องเพ่งตาแทบตายอุโมงค์จีนนี่ผมนั่งเนี่ยผมนั่งอ่านหนังสือ
มันมืด ไฟสว่าง
โอ้โหไฟมันอยากสว่างกว่าไอ้ไฟในห้องส่งเนี่ย ไม่รู้มันจะติดอะไร
อืม
ใช้หลอดไอ LED อ่ะ
ยิงกันตุบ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 แล้วบนอุโมงค์ยังกับแต่หูยังกับรันเวย์เครื่องบินเนี่ยไฟ เป็นแถบแล้วมันไอ้ที่ชอบมากคือมันไม่ ถนนมันไม่กลัวอะไรอะว่าไงคืออธิบายไม่ถูกอะ
ทำไมไม่กลัวเลย
คือมันตรงไปภูเขาเรียงเรียงเรียงคิดภาพแบบแม่ฮ่องสอนไป
อ๋อ
อือฮึ
มันยิงเลเซอร์ทะลุไปหมดเลย
เชียงใหม่ไปเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันยิงทะลวง
ไม่ต้องสนใจเรื่อง อนุรักษ์ธรรมชาติอะไรใดๆทั้งสิ้น
ก็ มันทะลุอุโมงค์มาโผล่มา3 วินาทีแล้วเข้าใหม่อุโมงค์แล้วโผล่มาอีก10 วินาทีแล้วก็เข้าต่อคือมันไปเลย
เออ
ไม่แต่ ภูเขาของจีนเนี่ยมันไม่มีต้นไม้มากมันจะเป็นหินซะเยอะเป็นไม้ก็แบบขึ้น
อืม อืมหือ
คุมคุมบางๆช็อตเอาทะลุไปเลย
เออนะก็เจาะทะลุไปเลย
เกะกะ
อืม
ต่อถ้าเกิดตอนนี้ยังไปจางเจียเจี้ยนะฮะ
แล้วรถไฟความเร็วสูงมันของเรามันจะวิ่งทะลุไปตรงนั้นได้ไหม
ของเรา
ถ้าเกิดเรามีตังขนาดนั้น
มัน
มันจะมีรถไฟป่ะเท่าที่รู้
แต่ผมว่า ความรถไฟเรามันคงจะวิ่งในความเร็วประมาณควายวิ่งไล่กัน ยังไงก็ตามนะดูวิวไปก่อนนะในวิวเห็นไหมตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยเขากำลังสร้างเหมือนกันที่จางเจียเจี้ยก็กำลังสร้างไปเฟิ่งหวง
ล้างรถโชว์อีกต่างหาก
อ่า
หยุดนิดนึงฮะคนนี้ได้ไปนั่งตามหยุดนิดนึงครับหยุดนิดนึงไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวหมดครับ <laughs> คนนี้เมืองจีนนี่จะเป็นสถานีล้างรถพี่เล็กก็ไปเห็นมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ตรง ทะเลสาบเตี่ยเซี่ย
มันมีอะไร
นี่
อืม
แล้วทำไมต้องไปดูเขาล้างรถ
มันเป็นจุดชมวิวของทะเลสาบไงแล้วตรงนั้นก็จะมี จามรีสีขาวมาให้เรานั่ง ขี่ถ่ายรูป
รู้จักจามรีไหม
จามรีขนยาวๆเหมือนวัว
แยก เขาเรียกแยก
อืมอืมอยาก
แยก
แยก
มีเดินมาให้เราถ่ายรูปเลยเหรอ
เขาจูงมาเลย10 หยวน ค่านั่งถ่ายรูปมีอามี
แล้วขนขาวด้วยเนี่ยนะ
คน
ขนขาว
ปกติจามรีขนสีดำสีอะไรเอาไว้
เออ
อืม
กินขนขาวเนี่ยเอาไว้เป็นจามรีราชา
อืม
แล้วแต่โดนลากมาถ่ายรูป
ใช่
ใช่
พอทัวร์เข้าปั๊บก็มาเลยจูงมา
กี่ตัวมีเยอะไหม
หลายตัวอยู่
เขาย้อมขนเอา
ใช่
<laughs> ยอมใช่ไหมอาจารย์
ยอมสิพี่เล็ก
<laughs> ผมนึกว่าทำไมมีสามเขา
เสร็จแล้วตามจุดพระพารถเนี่ยครับก็จะมีล้างทุกอย่างทุกที่จีนเหมือนกันหมดก็จะไปจิ๋วใจโกไปจางเจียเจี้ยก็เหมือนกันทั้งนั้น
เออ เขาจะล้างน้ำให้ เออ
ว่าง่ายๆคือล้างรถก็ล้างเหมือนกันแล้วก็มีไม้ถู
น้ำเขาเยอะนะแต่ทำไมห้องน้ำมันทำไมมันไม่ล้างวะ
สกปรก
มันเป็นเอกลักษณ์มันต้องเก็บไว้แล้วตึงนี้พี่เล็กมันก็ขายเหมือนต่อแล้วครับมันก็ขายเหมือนกันที่พี่เล็กคิดอ่ะ
อืม อ่า
ที่โดนหลอกกันไม่ว่าจะไปที่ไหนของจีนก็โดนหลอกให้ซื้อวอลนัท
วอลนัทแล้วก็ผลไม้ดองแช่อิ่มอะไรพวกเนี้ย
ใช่นั่นแหละเหมือนกันเลยจะไปจิ๋วใจโกไปจางเจียเจี้ยจริงๆมันส่งมาจากกวางเจาทั้งนั้นน่ะ
มีพุทรามี ลูกไหน
อร่อยไหม
เอาเลย
แล้วมันอร่อยไหม
นะนี่ไงนี่ขนมนึ่งใบ อันนี้กีอร่อยฟันกินก็ไปฟันเกือบหลุด
ไม่ไม่
บะจ่าง
ร้อน ไม่ใช่บะจ่างไม่ได้มันเป็นขนมแป้งดำๆแต่วอลนัทก็มี
อ๋อ
วอลนัทก็มีวอลนัทนี่ผมทุบกับไอ้นั่นจนพังหมดเลย
วอลนัทหรือหิน
มันแข็งมากไงแล้วมันไม่มีรู้จะแกะไงก็เลยไอ้รถทัวร์มันจะต้องมี
ที่จับ
ไอ้ที่จับแบบผมว่าเรามาทุบป๊อกป๊อกเหมือนนาคอะเคยเห็นนาคทะเลไหม
เหล็กเหล็กของรถทัวร์ก็ยุบลงไปเลย
พลาสติก ส่วนอันนี้ นี่เริ่มขึ้นทางด่วนแล้วถนนเริ่มทันสมัยจะเห็นได้ว่าถนนเมืองจีนมีถนนโค้งไปโค้งมาแต่จางเจียเจี้ยผมกะว่าอีกสักไม่เกินปีนึงก็จะไม่มีไอ้แบบที่เห็นเนี่ยแล้วกลายเป็นการทางด่วนฟิวๆหมดแล้ว
ทำไมอะ
ทำไมอ๋อ
เขาทำไวมากนะ
นี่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 
หยุดนิดนึงครับอันนี้เห็นไหมอันนี้จะเข้าบ้านเข้าร้าน จะ
อ๋อ
เวลาร้านนี้
กองสะบัดชัยเรียกคนเข้าร้านเหรอฮะ
ไม่ต้องเข้าเขาจะตีให้ร้านคุณร้านข้างๆรู้ว่าร้านฉันมีคนมากินแล้วนะ
อ
โอื
ม
ซึ่งถ้าเกิดไม่มั่นจริงเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า
้
มันจะไม่ได้ตีเลย
ไหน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 
ต่อ
นี
มีเสี่ยงให้ดูฟังด้วยแต่ในวิดีโอนี้ตัดเสียงทิ้งไปแล้ว
ยังไงก็ต้องเข้าไกด์พาเข้า
ส่วนใหญ่จะเป็นอาม่า นี่ดูซะก่อนดูท่าเขา
อ่า อืม
เห็นไหมมันตีปังมอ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 งนี่เห็นไหมมองมองมองไปกันแสดงออกว่าร้านฉัน
แต่ก็ไม่ได้เข้าใช่ไหม
เข้าต้องเข้าไปแล้วตรงนั้นร้านนี้ทัวร์ไทยใครไปก็ต้องเข้าเพราะว่าเป็นร้านหลัก
กินอะไรกันในร้านนี้
เรียก
นี่ไง
นี่ไง
อืม
อันนี้อร่อย
หมูสามชั้น
ใช่มีจริงๆเขาเรียกสองชั้นพี่นะ
<laughs> มีหนังก็มัน
ใช่ ไอ้ซุป
ไม่มีเนื้อใช่ไหมอ๋อ
นี่อย่ากินกันไปนะฮะเหมือนน้ำเข้าซุปข้าวมันไก่เราอร่อยกว่า
เออ
ส่วนนี้เนี่ยเข้าใจเต้าหู้นั่นนะยังพอกินไหวไอ้ซุปนี่ห่วยห่วยมาก แล้วก็ไอ้ ผักบ้าผัดกับหมูนั่นหมูนี่เค็มมากนะฮะกินแล้วยิ่งกว่าไข่เค็มผมก็เลยถ่ายแค่นี้เลิกถ่ายแล้วไม่เอาแล้ว
เขาเรียกแฮมไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เหมือนเนี่ยนะแฮมไม่แฮม
แฮมคนจีน
แฮม มันอยู่นานนะฮะกินไม่ได้ ส่วนนี้เข้าเมืองเฟิ่งหวงแล้วจะเห็นได้ว่าเมืองเฟิ่งหวงเนี่ยแบบ
เดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งฮะ เฟิ่งหวง มีอะไรดีฮะ
เฟิ่งหวงแปลว่าเมืองแห่งหงส์ เฟิ่งหวงแปลว่าหงส์ เดิมทีเนี่ยเฟิ่งหวงอยู่ในมณฑลอยู่ใกล้ๆภูเขา
อืม
เป็นถิ่นของชาวม้ง
อืม
ชาวม้งจุดกำเนิดของชาวม้งอยู่ที่นี่แต่ชาวม้งเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นอิสระเพราะมันอยู่ไกลจากปักกิ่ง
อื ม อืม
มันก็พยายามจะเป็นอิสระมานาน
อืมอืม
ก็มาตอนช่วงซูสีไทเฮาจนช่วงปลายๆของหมิง โทษทีชิงราชวงศ์สุดท้ายต้านชิงกู้หมิงเพราะงั้นชิงราชวงศ์สุดท้ายช่วงปลายๆเนี่ยมัน
อืม ชิงคือแมนจูใช่ไหม
ใช่
อ่า
มันมีปัญหาก็เลย รัฐบาลก็เลยต้องส่งกองทัพมาปราบปรามครั้งใหญ่ทำให้พวกม้งเนี่ย
อืม
ถอยลงล่างก็เลยกลายมาเป็นม้งที่อยู่ในลาวในไทยในปัจจุบันใช่ก็จริงๆนี่คือเมืองหลวงของชาวม้งใช่
พม่าในไทยอืม มง
ปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นเมืองโบราณเมืองโบราณของจีนก็มีต้าลี่อย่างเงี้ยลี่เจียงอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็เฟิ่งหวงก็ถือเป็นเมืองโบราณอันหนึ่งที่
อืม
โบราณดี
อ่าฮะ ภาพต่อครับ
จะมีแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็เมืองด้านฝั่ง
แม่น้ำมรกต
แม่น้ำดีนะฮะน้ำใสน้ำไม่เน่าน้ำใสแต่ตื้นฝั่งหนึ่งของเมืองเฟิ่งหวงก็จะเป็นฝั่งเมืองเขาเรียกว่าเมืองสมัยใหม่หน่อยแต่อีกฝั่งเนี่ยจะเป็นเมืองโบราณห้ามรถเข้าเห็นไหมฮะนี่ป้ายห้ามรถเข้าว่าห้ามเข้าไปในนี้นะ
อืม
โรงแรมเนี่ยก็จะอยู่ตามขอบของช่วงเมืองโบราณ
อือหือ
จากโรงแรมเนี่ยเราก็ต้องเดินเข้าไป ทัวร์ ไทยไปจางเจียเจี้ยเกือบทุกทัวร์ก็จะ
ไปแวะเฟิ่งหวงเหมือนกัน
แวะเฟิ่งหวงฮะเพราะว่าเฟิ่งหวง ก็เป็นเมืองโบราณอ่ะถ้าเกิดเป็นโปรแกรมให้เต็มเนี่ยมันก็ต้องมาเฟิ่งหวงแล้วมันห่างจากจางเจียเจี้ยแค่ ถ้าเกิดทางด่วนเสร็จก็แค่2 ชั่วโมงกว่าก็ถึง
อือหือ
ตอนนี้ก็ประมาณ4
นี่คือสภาพ มันก็ไม่โบราณเท่าไหร่เนี่ยฮะ
นี่มันโรงแรมพี่
<laughs> ผมก็พยายามจะดูอยู่
เดี๋ยวโบราณนี่โรงแรมนะโรงแรมนอนได้นี่ไงเข้ามาพอจากโรงแรมเดินมาหน่อยเดียวก็เข้ามากลางลานจัตุรัส จัตุรัสนี้อยู่หน้า ประตูใหญ่ประตูข้างหลังเนี่ยเป็นประตูใหญ่มากเพราะว่าตอนที่แมวบุกเนี่ยมงบุกเนี่ย ทางการต้องหนีเข้ามาอยู่รวมกันอยู่ในนี้แล้วก็จะต้องสร้างกำแพงใหญ่ไว้ส่วนนี้เป็นศาลากลางนะฮะก็จะเห็นความโบราณที่ซ่อนอยู่ตาม ไหนวะ <laughs> นี่ร้านเหล้า
นี่ฮะ
นี่แหละอย่าไปสนใจเมืองจีนมันจะโบราณขนาดไหนนี่ร้านเหล้าก็เรียกว่าเหล้า อะไรวะตาเฒ่าลืมรองเท้า
โอ้ย
เมาแอ
ใช่
ใช่
จริงๆมีหุ่นตาเฒ่าแล้วก็ทำรองเท้าเราใส่รองเท้าข้างเดียวอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
นะฮะ มันจะมีหลายอย่างนะฮะ เช่นตาเฒ่าลืมรองเท้านี่แบบถ้าเกิดเหล้ายาเนี่ยก็จะเรียกว่าตาแก่ทิ้งไม้เท้า
อืม ก็กินแล้วกระฉับกระเฉงไม่เท้าไม่ต้องใช้
ปาทิ้งไปเลยนะฮะก็ลงไปเลย
อืม
ภาพสภาพรอบๆของเมืองโบราณแห่งนี้นี่หงส์ตรงใจกลางจัตุรัสจะเป็นหงส์เห็นไหมเห็นหงส์ไหม
อืม
หงส์เนี่ยแหละเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะฮะ
อืม
ส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะมีชาวม้งที่ยังเป็นชาวเขาอยู่เดิมเนี่ยก็จะมาทำพวกเนี้ยฮะ
ร้อยพวงมาลัย
ร้อยพวงมาลัยบ้าง ขัดรองเท้าอันนี้มาให้ดูว่าเป็นกิจกรรมที่มีอยู่ทั่วไปส่วนร้อยพวงมาลัยเนี่ยจะเอามาครอบหัวเราแล้วก็เก็บตังค์
ขัดรองเท้า อ่าฮะ
ส่วนในเมืองโบราณเนี่ยก็จะตัวก็เป็นบ้านโบราณโบราณที่เพิ่งสร้าง ข้างล่างก็จะเป็นพวกสตาร์บัค
อืม
นะครับเป็นร้านขายของ
ก็โอเคอันนี้ช่วงประมาณเดือนไหนฮะบรรยากาศแบบเนี้ย
ตุลา
อุณหภูมิประมาณ
กำลังดีเลยประมาณเดินอยู่นี่ประมาณ20นิดๆ 20นิดๆเพราะฉะนั้นสภาพของเมืองเนี่ยจะถามว่าโบราณขนาดไหนก็บอกว่าก็โบราณขนาดที่คุณเห็นเนี่ยเพียงแต่ว่ามันเป็นเมืองเก่าจริงๆแต่เขามีการปรับปรุง
อืม
ใหม่
อืมอืม
ให้กลายเป็นร้านคือเมืองโบราณเมืองจีนข้อดีก็คือไม่เหงาอะฮะ ของขายเยอะ
อืมหืม
แล้วก็เราก็จะไปดูตามบ้านหลังเล็กหลังน้อย
ลวดลายเก่าๆแบบในหนังจีน
อันนี้เป็นหน้าบ้านนักประพันธ์
อ๋
ที่เขาเก็บไว้
อ
ให้เข้าไปดูว่าบ้านสมัยก่อนเนี่ยลักษณะเป็นยังไงซึ่งถามว่าน่าดูไหมก็บอกว่านี่เป็นที่ใส่ลูก เอาไหมคุณเมย์
อะไรนะ
ตะกร้าใส่เด็ก
เปเนี่ยฮะ
อ๋อเปล นี่อะไรยาดอง
สุดแต่ไอ้เมืองโบราณเมืองจีนจะไปสู้ยุโรปมันคงไม่ได้นะฮะเพราะว่าจีนก็มีการปรับปรุงพัฒนาไปเพียงแต่ว่าถามว่าสนุกไหมก็ถ้าเกิดไม่คิดอะไรไม่สนใจความโบราณ
ก็เพลิน
ไปเดินดูเขาขายของอย่างเงี้ยขายหมูแฮมนี่ไปเล็กบอกเมื่อกี้เนี่ย
อืม
หรือขายนู่นนี่นั่นเนี่ยของขายมันเยอะกับเมืองจีนเนี่ยรู้อยู่แล้วแล้วเฟิ่งหวงเนี่ยตอนนี้เหมือนปลายอ่ะแต่ใหญ่กว่าเยอะเพราะงั้นคนมันก็ตึมแล้วก็ขายของเนี่ยมันก็จะมีของที่เป็นสภาพของเมืองจีนไม่ใช่เป็นของที่
ๆอ่า
เน้นเป็นในเรื่องของ ของที่ระลึกแบบสำเพ็งอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นพวก handmade ใช่ไหม อืม
หยุดนิดนึงครับ หยุดไปเลยครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดไม่หยุดไปเลยนี่เราจะมีปัญหากับตอนต่อไปไม่งั้นเราก็ต้องคว้าหนังสือเล่มหนึ่งเลย
มันหมด
ห้องแง่อะไรก็ไม่เป็นไร เราก็คุยกันไปเรื่อยๆฮะยังมีเวลา
ต่
นะฮะ
อ
คือถ้ามันจบตรงนี้ได้ก็จบไปเลย เพราะว่านี่เราก็เดินเรามากันถึงตอนที่7แล้วนะจางจีเจี้ยเนี่ย
เราไม่คิดถึงตอนที่8เลยว่า เราจะเอาอะไรใส่เข้าไปในตอนที่8
ไม่เป็นไรนี่อะไรฮะเนี่ย
เออมันคืออะไรอาจารย์
ทำปากกา
ที่ระลึก
ก็ถามผมก็ดูคือเมืองนี้มันถามว่าดีไหมก็คือผมชอบนะเพราะว่าผมก็เดินดูไปเรื่อยๆมันมีทั้งของเนี่ยมันเหมือนตลาดคนเดินอ่ะเพียงแต่ว่าของที่เขาขายอยู่เนี่ยมันก็ไม่โหลเฟ้ยอ่ะมันก็เป็นของ
อืม อืมอืม
handmade แบบสไตล์แบบ
อ่า
คนจีนอะไรพวกนี้แล้วราคาเนี่ยก็ยังรับได้นะเพราะว่าผมซื้อตุ๊กตาที่ไอ้หินขัดที่นี่มาเนี่ยผมซื้อมาสักสอง
มาฝากผมอ่ะ
ไม่ได้ซื้อฝากซื้อเก็บเองไม่เคยคิดจะฝากใคร ซื้อที่นี่มาสักเท่าไหร่วะ140แล้วผมไปดูที่เฉินตูพี่เล็ก
อ่า
เฉินตูนั่นน่ะที่นั่นน่ะขายผม450
โอ้ สามเท่าสี่เท่า
ไอ้นี่ต่อจนไอ้คนดาวต่อจนไหหยา
อืม
ส่วนอันนี้เป็นศาลขุนศึกตระกูลหยาง
อืม
จริงหรือเปล่า
นี่
เป็นศาลของตระกูลหยางจริงๆเพียงแต่ว่าบ้านตระกูลหยางไม่ได้อยู่ที่นี่
กิเลน
อ
เป็นแต่ว่าลูกหืลานกระเซ็นกระสายมาที่นี่ก็เลยสร้าง
ม อืม
ศาลาบรรพบุรุษขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ถามว่ามีอะไรก็บอกว่ามีให้ดูแค่ กอมกอมแกมแกม
อืม
เฟื่องหวงนี่อย่าไปคิดอะไรมากในเรื่องของเก่านะฮะก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็พาเดินพาดูเพียงแต่ว่าเขามีงิ้ว
อืม
ซึ่งงิ้วแถวนี้เนี่ยงิ้วแถวหูหนานเนี่ยแตกต่างกับ แถวเสฉวนก็คือแถวนี้เนี่ยจะมีอันนี้เป็นงานหลัก
อืม
ก็คือลูกสาว ลูกสาวออกจะแต่งงานออกจากบ้านก็ต้องร้องห่มร้องไห้เขาว่ากันว่ายิ่งร้องดังเท่าไหร่ก็จะยิ่ง
อืม
อืม
ให้ดังเป็น3 บ้าน8บ้านก็
กตัญญู
ใช่
พ่อแม่
ใช่ฮะ
อ๋อ
อือฮึ
ก็จะต้องเอามาร้อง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 งี้ก็ ไปที่นี่ก็ดูได้หลายที่อะฮะดู 4-5 ที่ก็จะเป็นการแสดงการร้องไห้ง่ายมากเลยน่าทำมาก
ชุดก็แปลกๆนะเหมือนเขาชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็แต่ชุดแดงไง
ปนๆ อืม
ส่วนนี้ผมถ่ายให้ดูหลังคาเมือง
<laughs> กระเบื้อง กระเบื้องร่อนเนี่ย
กระเบื้องเก่าไงก็คือ
เฮ้ยกระเบื้องมันเป็นสีสีด้วยนะ
เออ
กระเบื้องเคลือบเคลือบเป็นเขาเรียกเขียวไข่กา
อืม
อืม
แต่ตอนนี้มันร่อนหมดแล้วถามจริงๆดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปทำไมจริงๆมันสนุกนะฮะสำหรับผมซึ่งผมชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วแล้วชอบดูนู่นดูนี่เพราะฉะนั้นตามเมืองตามทางเดินมันมีป้อม
อืม ก็อารมณ์อย่างที่อาจารย์บอกอะแหละเหมือนไปปลายบ้านเรา
อือฮึ ครับ
เป็นแต่มันใหญ่กว่าเยอะมันใหญ่กว่าเยอะแล้วของเนี่ยมันไม่
ก็ไปดูอ่าฮะ
ปลายเราขายเสื้อยืดอ่ะ
อ่า
เอาแต่มีหยุดนิดนึงฮะมีไอ้นี่จะสนุก
อันนี้สวยสวย
อันนี้จะเป็นแม่น้ำสองฝั่งแล้วเราจะข้ามไปจะมีสะพานให้ข้ามหลายแบบ
อือฮึ อืม
ไอ้อันล่างสุดเนี่ยจะเป็นสะพานแบบ เป็นหินเนี่ยเมืองไทยน่าทำมากเลยปลายอย่างเงี้ยน้ำมันตื้นๆน่าจะทำได้ก็คือเอาหินมาปักเป็นหลัก
อืม
แล้วก็เดินไปเรื่อย
แล้วกระโดดดึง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 ไปตามหินอันนั้นเป็นสะพานหินโดดอีกอันหนึ่งจะเป็นไม้ที่เดินข้ามง่ายกว่า
อ๋อ อือฮึ
นะฮะไอ้ตรงนี้จะเป็นจุดที่คนนิยมมากัน
ๆแล้วก็สร้าง
ต่อเลยฮะ
story เดินข้ามไปจะทำให้ผ่านพ้นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่
ไม่ต้องสร้างเลยมันข้ามกันอยู่แล้วมันมีไอ้นี่มันสนุกดี
ไม่หมายถึงว่าของปายถ้าปายจะทำ
อ๋อปลายมีอยู่แล้วปลายเขาก็มีปลาย in love ปลายอะไรต่ออะไรเขาก็ทำได้ไม่ยากนะฮะแล้วเขาก็ไปถ่ายรูปกันกลางน้ำ แล้วก็ตก
ตกน้ำ
อันนี้เห็นไหมนี่เป็นสะพานคนเดินถ้าเกิดสร้างคู่กันเนี่ยคนเราไปยืนอยู่บนสะพานไอ้นั่นเป็นสะพานไป
<laughs> อ่า ครับ อืม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยใครบ่นอยากซื้อหนังสือเยอะ
อันนี้นั่งเรือแจวเล่น
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแต่จำพรากก็คือต้องทำนะฮะก็ไปถึงนี่ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรือคล้ายๆเวนิสคล้ายๆเข้าใจว่าเลียนแบบมาจากเวนิส
อ่า
เพียงแต่ว่ามันไม่เหมือน ก็เลย
มันมีเอกลักษณ์ของเขา
ก็ใช่ก็ได้เรือแจวมา
อ่าฮะร้อง
อืม
ซึ่ง
ร้องเพลงงิ้วให้ฟังด้วย
เราต้องแหกปากตลอดทางแล้วยิ่งถ้าเกิดเรา
อ๋อเหรอ อืมอ่ายิ่งมัน
แล้วร้องมันก็ยิ่งมันแล้วก็มันก็ยื่นมือมา
เอาตังค์
ใช่ขอติป
เอา นึกก็ร้องให้ฟรีข่อมไปเรื่อยๆเออ
ก็ต้องจ่ายค่าเรือไปแล้วไหมอ่ะ
ร้องฟรีมีแป๊บแล้วก็จ่ายค่าเรือไม่ได้จ่ายค่าร้องชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
โอ้
ไม่ต้องกลัวนะฮะล่องกันแป๊บๆเฟิงหัวไม่ได้ใหญ่เท่าเวนิสแล้วก็ไอ้คนที่จิ้มจิ้มอยู่นี่จริงๆไม่หาสาหร่าย
อือหือ ถอดเรือ <laughs>
เห็นไหมเนี่ยแล้วก็จะมีบริการให้เช่าชุด
อ่า
แล้วมาเปลี่ยนแล้วก็มายืนทำท่า
อ่าฮะ
ชุดเหมือนชุดมงอะนะ
อ่าฮะชาวเขา
อืม
ก็เขาไหนก็ไม่รู้จากเขามั้ง
อ้าว
แล้วก็เรือก็มีอยู่เต็มไปหมดก็ไม่ได้ยากค่าเรือก็ไม่เท่าไหร่
เป็นเมืองเหมือนเป็นเมืองอยู่ในหุบเขาด้วยป่ะ
อ๋อรอบๆเป็นเขาหมด
อื
นะมันอยู่ในหุบเขามันค่อนข้างสูงอยู่แล้วเฟื่องหวงหนาวนะฮะ
ม อืม
หนาวกว่าจางเจียเจี้ยจะหนาวกว่าในตัวเมืองจางเจียเจี้ยโดยซ้ำเพราะว่ามันขึ้นมาสูงหน่อย
อืม
แต่มันจะมีแม่น้ำไหลผ่านแล้วมันล้อมรอบด้วยหุบเขาแล้วเมืองมันก็อย่างเงี้ยพี่เล็กผมว่ามันก็ดูดีอะแล้วถ้าเกิดยิ่งใครชอบถ่ายภาพอย่างคนไทยปัจจุบันขนาดร้านอาหารเนี่ยไปแห่กันถ่ายภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงมาเมืองนี้เนี่ยได้ถ่ายเยอะแน่
อ่าฮะ มันมีวังโบราณอะไรด้วยไหมอาจารย์เห็นไปปลายน้ำมันเหมือนเป็น
มีสะพาน เป็นสะพานบ้างเป็นไอ้นั่นมาอันนี้นั่งล่องเรือให้ดู
อ๋อ
ว่าล่องเรือก็
ล่องแก่ง
ฮะก็ลงมาชิวๆแล้วก็เรือก็จะล่อน ไปเรื่อยๆผ่านนี่ไงสะพานมีเล็กนี่เป็นสะพานบนสะพานนี้จะเป็นร้านค้าหมด
อืมอืม อ๋อ
ถ้าไปขายกิฟ
ขายกิฟ
ไม่เคยซื้อกิฟเหรอ
ติดกิฟ กิฟติดผม
กิฟกับถุงเท้าไม่เคยซื้อเหร
สำเพ็งเคย
อนั่นน่ะเหมือนกันน่ะ
<laughs>
แล้วก็บ้านเนี่ยก็จะอยู่ริมน้ำเป็นบ้าน
บ้านเก่าๆอืม
เก่าๆอยู่ริมน้ำ
ของกินนะของกิน
โอ้โหของกินไม่ต้องพูดถึงพิซซ่า
อ๋อเลย
ไอติมอิตาลี
ผมนึกว่ากินยำสาหร่ายที่ตาคนนั้นเกี่ยวขึ้นมา
มียำมีหมดของกินในเมืองจีนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมพาไปดูของกินด้วยเพราะผมชอบเฟื่องหัวผมก็เลยมีเจดี
อืม
อันนี้เป็นเจดีย์
เจ
ที่เฮงเจียเขาไปติด
เหวินช่าง
เอาเหรอ
เนี่ยนะ
ชื่ออะไร
เป็นเจดีย์เกี่ยวกับสติปัญญา
อ่าเก้าชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่นะฮะซึ่งเรือเราก็จะล่องมาเนี่ยในเมืองนี้ส่วนใหญ่ไปกับทัวร์ก็ตามทัวร์ก็จะปล่อยไปเองพอเขาล่องทัวร์ล่องเรือเสร็จแล้วคราวนี้ก็แยกย้ายกันไป
อือฮึ
ผมก็ ไปตามเรื่องเดินเล่นสนุกดีพี่เล็กมันเมืองมันไม่ได้มันใหญ่กว่าปาย
เดินเล่น อืม
น่าจะใหญ่ประมาณในตัวเมืองเชียงใหม่นะพูดถึงหมายความว่าในกำแพงเมืองนะประมาณนั้นนะฮะ
อ่า ครับครับอืม
ก็เดินได้ก็ จากที่หนึ่งมันก็700-800 เมตรกิโล
พักอยู่ในนี้อยู่แล้วนี่นะจ๊ะ
พักอยู่ตรงขอบฮะอยู่ขอบเมืองเพราะว่าในเมืองเขาให้เป็นตึกเก่าหมดเขาไม่ให้ตึกใหม่
อืม อ๋อ
มันก็จะมีเมืองไอ้แถวๆนี้เนี่ยมันก็จะมีบ้านริมแม่น้ำยื่นมาในแม่น้ำแล้วก็คดไปโค้งมาซึ่งตามทางเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถเดินไปได้นะฮะแล้วก็เดินไปตามที่ต่างๆนี่ไงเริ่มของกินแล้วไงโอ้ยของกินเมืองจีนไม่ต้องห่วง
เออ
อันนี้ไส้กรอกหน้าโรงเรียน ปูไงเมื่อกี้เขาจิ้มปูมาด้วยเห็นไหมปูทอด
เออนั่นที่อืม
นะฮะปูทอดเพราะว่างั้นบรรยากาศเดินเนี่ยก็จะเดินไปดูปูทอดเดินไปดูร้านอาหาร หนูดาวกินอะไรกัน
อันนั้นหนูดาวเหรอผมนึกว่า
ใช่
คุณป้าในเมืองจีน
ไม่ใช่มันอันนี้ผมใช้กล้องตัวใหม่ถ่ายแต่ทำให้
ไอติม
ดาวอ้วนขึ้นมาเป็นพิเศษ
เออแต่ดูอ้วน
นะกล้องตัวใหม่อันนี้จะได้ กำจัด จะได้บอกให้เลิกกินได้แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมมีผ้าขายแถวนี้เนี่ยนี่หมูพี่เล็กอยาก
อ่ะฮะ
เขาหาบมาขายเป็นช่าง
ชิ้นเดียวเนี่ยกินข้าวหมดไปสองชามอ่ะ
ด้วยความเค็มของมันนะ
ไม่ได้ชิ้นขนาดนี้นะ
ไม่ ชิ้นบางๆที่เขาแล่น่ะ
ชิ้นมันบางๆเท่านิ้วก้อยด้วยความ
ทำไมอะ
หนังมันเหนียว <laughs> เคี้ยวไม่ขาด
คนจีนก็มาเดินกันเที่ยวกันเต็มไปหมดเพราะว่ามันคล้ายๆกับเป็นปลายอ่ะเป็นปลายเปิดใหม่อ่ะ
อืม
แต
อืม่
เขาก็มานั่งยืนถ่ายรูปกันเต็มไปหมดแต่มันใหญ่กว่านะฮะต้องเข้าใจว่ามันใหญ่กว่าแล้ววิวให้ถ่ายเนี่ยมันมีเยอะกว่า
อืม
มุกเมือง แล้วก็ทัวร์ไทยส่วนใหญ่ไปที่ถ้าเกิดไปเฟิ่งหวงก็ต้องนอนค้างอยู่แล้ว และไม่นอนค้างก็ไม่คุ้มเพราะว่าไปกลับแล้วเฟิ่งหวงจะสวยตอนบ่ายๆเย็นๆถึงตอนค่ำคืน
อ
นะฮะอืย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยก็จะ
ม
เป็นพวกถนนเนี่ยก็จะเห็นไหมฮะก็ยังเป็นพวกหิน
อ่า
เก่าๆเป็นอะไรเก่าๆแล้วก็มันก็มีอะไรน่าสนใจอ่ะเพราะว่าอย่างเราก็ไม่เคยเห็นมันมียังพอมีพวกคนขายชาวบ้านชาวเขาขนของมาขาย
อืม
อะไรพวกนี้แต่มันก็ปนกันนะฮะอย่างนี้
นี่ทุบอะไรเนี่ย
ทำขนมขิงไงหยุดนิดนึงครับ ที่แถวนี้เนี่ยหูหนานที่ดังเนี่ยนอกจากขนมขิงไส้กรอกไม่ใช่ไส้กรอกว่าเขาเรียกอะไรวะลูกอมขิงตังเมขิงที่ดังแล้วอีกอันที่ดังก็อยู่ข้างหลัง
อืม อืม
กีวีแช่กีวีแห้ง
ลูกกีวี
แถวนี้เนี่ยเป็นถิ่นปลูกกีวีเลยกีวีเกือบทั้งจีนเนี่ยมาจากที่นี่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาจะไปทำ
อ๋อเลย อืม
กีวีแช่อิ่มเห็นไหมฮะเขียวๆที่อยู่ในนั่นข้างหลังเนี่ย
หั่นเป็นแผ่นๆแล้วก็
แผ่นๆแล้วก็ส่งมาให้กินกันนะฮะกีวีค่อนข้างถูกมากถ้าเกิดเทียบกับกีวีเมืองไทย
ต่อแล้วฮะ
นะทุบกันเข้าไป
ตุบตุบตุบ ทีแรกนึกว่าทำไม่นั่นตุบตับ
มันก็เหมือนกันนะพี่เล็ก ต่างกันหน่อยนึงเพราะว่าอันนี้เขาใช้ทุบเป็นตังเมแล้วก็เอามาม้วนม้วนม้วนนะฮะแล้วก็ดึงเห็นไหม
อืม นี่
นี
คือผส่มขิงไปแล้วดึงไง
เออ เหมือนขนมของไทยอ่ะ
อืม
เหมือนกันหลักการเดียวกันฮะแล้วก็เอามาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ปล่อยให้แห้ง
เออฮะ
คนถ่ายรูปน่าจะชอบนะฮะเมืองนี้ผมว่ามุม
ผมว่าถ่ายรูปสวยนะวิวนู่นวิวนู่นอืม
ไม่มุมมันเยอะพี่เล็กเดินไปตรงไหนก็ถ่ายได้ทั้งนั้นนะถ่ายด็อกแดกด็อกแดกถ่ายไปเรื่อยๆผมอยู่เมืองนี้ผมก็ถ่ายไปเยอะเลยเพราะว่ามุมมันเยอะ เพราะยิ่งถ้าเกิดเริ่มค่ำคืนเนี่ย คนถ่ายรูปอาจจะไม่ค่อยชอบแล้วแต่คุณเมย์คงชอบ
มันมีอะไรเนี่ย
โอ้
แสงสีเสียง นี่เป็นอะไร
นี่โรงแรมนี่ให้ดูเฉพาะขนาดโรงแรมยังสีสันเนี่ยขนาดนี้
อือฮึ
ในเมืองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้
นี่ในโรงแรมอะฮะ
ไม่นี่เร
อันนี้ในเมืองั้อะ
มแต่เรามันแบ่งเป็นสองส่วนชัดเจนเลยส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนเมืองเก่า
เออ
ก็ยังเป็นอย่างนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเมืองเก่าแต่เป็นผับ
โอ
เพราะฉะนั้นแล้วร้านพวกนี้เปิดดึกหมดเลย
้
3-4 ทุ่มเพราะว่าเขามาดักทัวร์อยู่แล้วบางทัวร์มันมาถึงเย็นอย่างเงี้ยเพราะงั้นร้านพวกนี้เปิดค่อนข้างดึก
อือฮึ
คือกลางคืนดึกดื่นก็ยังเปิดยังไม่เหมือน
ผับเมืองจีนมีอะไรแตกต่าง
มีอาหมวย
<laughs> มีคาราโอเกะป่ะอาจารย์
มีหมด
ล่ะ
หยุดนิดนึงนะฮะเห็นไหมเนี่ย
อ่านกโขง
ไม่นี่ขนาดจตุรัสจำได้ไหมที่ผมมากลางวันเนี่ยที่มีคนขัดเท้ามีอะไร
อ่าเป็นหงส์
อ่า
กลางคืนจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยคือผมชอบเมืองจีนตรงนี้เพราะเมืองจีน เขาไม่ต้องใช้ก๊าซจากพม่า ก็เลยไม่ต้องประหยัดไฟนักและเมืองจีนก็อย่างที่คุณเมย์เคยบอกไว้ว่าแสงคือพลัง
อืม ใช่ใช่ใช่
เพิ่งหวงเนี่ยแสงซัดกันเต็มที่
อืม
คือ
นี่ใส่มันเลยไม่ต้องห่วงว่า <laughs> มันจะไม่มี
ไม่มันดูเราพอเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็รู้สึกคึกคักด้วย
อ่าใช่
มันจะเป็นคนละอย่าง คนละอารมณ์กับพวกอินเดียคือมึนตื้อหรือยุโรปก็จะเป็นไฟส้มสลัวสลัวจีนนี่ไม่มีหลอด
อืม
มีเท่าไหร่ใส่กันหมด
กี่ มีหลอดกี่ชนิดอยู่ในโลกเนี่ยยัดเข้าไป
อืม สีสดใสไว้ก่อน
ก็ดูนี่ขนาดจตุรัสใจกลางเมือง
อืม คนจีนชอบสดใส
ต่อครับต่อ นี่ขนาดเมืองเล็กๆนะนี่ไม่ใช่เมืองหลักนะ
อืม
ฮะถ้าเกิดอย่างในกวางโจวนี่พ่อเขาเล่นเปลี่ยนสะพานนี่มันยังกัน
โอ้
<laughs> พี่เล็กก็เห็นแล้วเนี่ยเฉินตูนี่ยังจิบเด็กๆฮะยังไม่
อ่าฮะ อืม
นี
เท่าไหร่
่
เห็นไหมไฟก็จะ ใส่เนี่ยอะไรขายอะไรวะ มันบรรยากาศอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบเยาวราชนิดๆเก่าๆแต่มันจะมีแสงสีอ่ะ
อืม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  อืม
แล้ว มันข้อดี
คือมันชัดเจนคือยิ่งมีไฟยิ่งมีแสงสีเนี่ยมันก็ยิ่งดึงคนเข้าไปท่องเที่ยว
ใช่
ใช่ดูคึกครื้น
แล้ว นี่
หมี
ไม่ใช่หมีไก่ฟ้าเตรียมตาย
โอ้โห โอ้ท
เนี่ยร้านอาหารก็จะเป็นเงี้ยมันสนุกสนุกหันตุ๊กติ๊กชุกเช่ปึ้งเปึ้งปึ้งปัง
เพราะมันกินมันอยู่แล้วเพราะมันหนาวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ จบไปยัง
จบแล้วฮะเอาละครับเราจบกันที่การทำอาหารตรงนี้แล้วกันนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับเหยียบย่างจางเจียเจี้ยหนังสือเล่มใหม่ของดร.ธรณ์ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับเราเดินทางกันเริ่มต้นที่ฮ่องกงไปเซินเจิ้น หลายคนไปชอบไปซื้อของใช่ไหมเซินเจิ้นกวางเจานี่ก็เป็นแหล่งขายของอีกจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปจางเจียเจี้ยได้เห็นภูเขาอวตารได้เห็น
ำอืม
ลิฟต์อะไรนะทางเดินเลียบภูเขาที่เป็นกระจกนะฮะแล้วก็เฟิงหวงในเหตุที่เราได้ดูกันไปในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่มือที่ใครที่อยากจะเดินทางไป
อืมใช่ครับ
อีกจุดหนึ่งสืบต่อเนื่องมาจาก จิวใจโกและหงหลงที่พออาจารย์ทำหนังสือออกมาก็มีคนอ่านแล้วก็ตามรอยกันไปเยอะมาก นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าจะมีคนตามรอยกันไป
เขาไปกันอยู่แล้ว
เข้าไปกัน
แนะนำว่าไปกันช่วงเดือนไหนถึงจะไม่ร้อน
ตุลาส่วนใหญ่คนไทยจะไปจางเจียเจี้ยตุลา
ตุลาถึ งช่วง
ตอนนี้ก็ยังมีนะตีอนนี้มีทัวร์จาเจเจี้ยมี
ม จางเจียเจี้ยได้เปิด คุณเปิดหนังสือพิมพ์เมื่อไหร่ก็เจอแต่ถ้าเกิดพีคเนี่ยจะพีคตุลา
อืม
อืม
พฤษภาก็โอเคเมษาพฤษภาก็มี
อืม
แล้วก็ที่เขาไม่เอาไปว่าที่เขาไม่นิยม
ที่เขาไม่ไปกัน
จางเจียเจี้ยไปได้ตลอดปีเพราะว่ามันไม่หนาวขนาด
อ๋อ
จิ๋วใจโก
ไม่เราไม่ได้กลัวว่าหนาวเรากลัวร้อน
ก็งั้นก็อย่าไปเดือนกรกฎาอย่างเงี้ย
อืม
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 กับฝน
มิถุนากรกฎาสิงหาแต่มันมิถุนากรกฎาสิงหาจะมีคนน้อยหน่อย
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดตุลาไม่ส่วนฝนนี่ไม่พี่เล็กมันเป็นภูเขา
อืมฮึ
แล้วมันเป็นภูเขาตรงที่โดนฝนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนมันมีฝนแดดฝนแดดฝนแดดบอกไม่ได้แล้วแต่
อ๋อ อืมฮึ
อืม
จังหวะ
ละครับใครสนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะฮะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับสำหรับเรื่องของจางเจียเจี้ยหรือซีรีส์ชุดจีนจางเจียเจี้ย ปักกิ่งและก็จิวจ่ายโก
อืม
3เล่มนี้นะฮะเป็นซีรีส์ว่าด้วยเรื่องของจีนของดร.ธร ปกติราคารวมแล้ว960 บาทแต่ว่าจัดชุดก็เหลือ700 บาทแล้วก็ถ้ามีบัตรสมาชิกก็จะลดไปอีก 10% นะครับโทรศัพท์ไปสอบถามฮะ082 782 8353และ082 782 8356 สั่งซื้อแล้วก็จัดส่งให้ถึงบ้านเลยแต่ถ้าใครอยากจะเห็นหนังสือจริงๆไปเจอกันครับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติวันนี้และวันพรุ่งนี้อีก1วันนะครับแล้วก็ทุกเล่มของอาจารย์ธรจะมีวางอยู่ในบูธของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์
M01 โซน
ครับ
C1
วันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย้อนหลังของเราได้นะครับบน YouTube พิมพ์ธรทัวร์ทีวีวันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยเราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ